สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำจังหวะ Yamaha ตระกูล S ถึง SX นะครับ ตอนนี้ผมจะสอนแบบทำ intro เดียวไปก่อนนะครับ intro เดียวจบนะครับ ด้วยโปรแกรม ONE MAN BAND นะครับก่อนอื่นก็เราไปทำที่ Cakewalk หรือว่า Cubase ก่อนนะครับแต่ผมจะสอนทำโปรแกรม Cakewalk นะครับผม เปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ นำ MIDI นะครับนำ MIDI ของคาราโอเกะนะครับ มาเปลี่ยน channel นะครับผม ไปหา MIDI คาราโอเกะมาหนึ่งเพลงนะครับ channel เบสนะครับ ในคาราโอเกะนะครับมันก็จะเป็นเลข2นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเลข11นะครับเพราะว่า channel เบสของคีย์บอร์ด Yamaha เป็น channel 11นะครับ ถ้าเป็นตัวเมโลดี้หรือว่า Accom นะครับ ปกตินะครับ12ถึง16นะครับผม ทำการเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พับหน้าต่างโปรแกรม Cakewalk ไว้นะครับ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม ONE MAN BAND ได้เลยนะฮะ เปิดขึ้นมาก็ไปสร้างโปรเจกต์นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาเพลงไปใส่ใน Main A แล้วก็ไปที่ Main A เลยนะครับ คลิกที่โหลดนะครับ ไปหา MIDI นะ ที่เราทำการ edit เมื่อกี้นะครับ มาใส่นะฮะ แล้วก็เข้าตามผมเลยนะครับ มันให้ใส่หมายเลขห้องนะครับเราไปดูที่โปรแกรม Cakewalk นะครับ ว่าห้องหนึ่งถึงห้องที่เท่าไหร่นะครับมันสุดห้องที่เท่าไหร่นะ เราก็มาใส่หมายเลขห้องได้เลยนะครับ ทำการใส่หมายเลขห้องได้เลยนะครับ หลังจากนี้ก็ให้คลิกเป็นคอร์ดก่อนนะครับแล้วก็โอเคนะครับหลังจากนั้นเข้าไปที่อันเดิมอีกทีไปเปลี่ยนเป็น bypass นะครับแล้วก็กดตกลงนะฮะสำหรับคีย์นะครับเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นคีย์ C นะครับ เราก็ทำการเป็นคีย์ C ได้เลยนะฮะถ้าเป็นคีย์ G คีย์อะไรก็เปลี่ยนไปตามเพลงนะครับ นี่เปลี่ยนได้เลยนะฮะ แล้วแต่เพลงนะครับว่าเขาจะกำหนดให้คีย์อะไรนะครับ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นคีย์ C นะครับก็ทำการเปลี่ยนเป็นคีย์ C นะครับ แล้วก็ root key นะครับ high key นะครับเปลี่ยนเป็นคีย์หลักไว้เลยครับเปลี่ยนเป็นคีย์ C หมดเลยนะฮะ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ เซฟแล้วก็ตั้งชื่อนะฮะ ถ้าท่านไหนไม่แน่ใจนะก็เปิดฟังก่อนก็ได้นะครับ ถ้าฟังจบแล้วเสร็จแล้วก็ ไปทำการ save สไตล์นะครับ แล้วก็ไปตั้งชื่อแล้วก็ เลือก location นะครับ ให้มันอยู่นะ หลังจากนั้นก็ save นะครับ บันทึกเลยนะครับ ถ้าเราบันทึกมันก็จะไปอยู่ตาม location ที่เรากำหนดนะครับ นี่มาแล้วครับ เป็นไฟล์สไตล์เลยนะครับ ง่ายๆครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ